มาเลยจ้ะ ของใหม่ในเซเว่นวันนี้มาอัปเดตนะ โอ้โห เห็นไหม ใหม่ใหม่ใหม่สี่อันเต็มเลย นี่ด้านล่างก็ใหม่ หยิบไปเลยนี่อะไรใหม่เนี่ย ของใหม่688 บาทไปสักลังดูก่อนเพื่อนเราเล่นเราเล่น
อุ้ยมาเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะปากไม่แดงไม่มีแรงกินนะหน้าผมโล้นๆอย่างนี้นะผมแนะนำแล้วผู้ชายควรจะมีลิปตัวนี้ติดไว้นี่ผมใช้จนมันไม่เหลือแล้วเนี่ยปกติมันต้องยาวกว่านี้นะเป็นยี่ห้อ Sictory นะฮะเบอร์214ตัวนี้เป็นลิป matte จริงๆเดี๋ยวคราวหน้าผมจะซื้อแบบเป็นลิปที่มันเงาเงาวาวๆหน่อยแต่ติม matte ก็ดีนะ
เพราะกูมันสวยเลิศเชิดปัง
เนี่ยคุณเห็นป่ะคือ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่โป๊ะไม่โป๊ะหน้ามันจะดูแบบว่ามีออร่าเหมือนเป็นคนที่กินวิตามินซีกินส้มมาแล้ว 4-5 ลูกอะไรเงี้ยหน้ามันจะแบบดูสดชื่นขึ้นนะไม่เป็นผีอ่ะผมดักตะกร้าให้แล้วกันวันนี้ขายของนิดนึงโอ้ปีใหม่นะอ่ะเฮงๆรวยๆทุกคนมาเลย Mr. Potato Ghost Pepper เขาบอกว่าเป็นความเผ็ดที่ระดับ1ล้านสกอร์วิวป่ะนี่มันสกอร์วิวนะไม่ใช่สกอร์ฟิลที่หลบหนีจากคุกนะแท้แกะดูเลยตัวนี้เป็น Ghost ออกใหม่นะครับไม่โกหกคนดูนี่ข้างในเห็นไหม ดำมะเมี่ยมพันนี้อันนี้บูดปะเนี่ยไม่ใช่ปกติเป็นเผ็ดมันต้องเป็นสีดำๆแบบนี้แหละโอเค let's go อร่อยเหม็นเผ็ดเลยอ๋อเป็นรสชีสนี่กูว่ามันไม่ได้รสชีส ปกติแผ่นเดียวต้องเผ็ดแล้วนะงี้แบบลิ้นชาๆนิดหน่อยอ่ะไม่เผ็ดหรอกเซเว่นเขามีซาสี่ขายแล้วนะงานนี้บอกเลยว่าไม่ต้องตามหาร้านของชำแล้วแบบซาสี่ใครที่ไม่เคยกินนะเด็กรุ่นใหม่นะพี่ต้องบอกน้องไปก่อนตอนนี้เลยนะว่ามันเป็นน้ำเป๊ปซี่ที่ผสมกับยาหม่อง โอ้โห นี่สดชื่นมากอ่ะอันนี้เป๊ะเลยแล้วหวานด้วย1กระป๋อง60แคล โอ้เป็น10เลยอ่ะมันย้อนวันๆทำให้คิดถึงอ่ะแล้วก็เดินกลับบ้านจากโรงเรียนสิแล้วก็ผ่านละน้าแปะแล้วก็แวะซื้อซาสี่ตัวเนี้ยบอกเลยว่า
อร่อย
คอนยักซอสงาปกติคือมันจะเป็นพวกรสหม่าล่าโนริสาหร่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมนี่มันซอสงาผมเพิ่งเคยเห็นไงประมาณ 7-8 ซองนะ นี่คุณน่ากินมาก จัดไป มันก็ยังเป็นสีหม่าล่าอยู่นะแต่มันเป็นซอสงายังไงอ่ะ มันจะมันๆเหมือนถั่วเลย ช่ำๆกรึบๆเฮ้ยได้อร่อยว่ะเฮ้ยมีติดบ้านไว้นะติดฝาผนังติดเตียงติดตู้ไว้อย่างเงี้ยตื่นนอนมากินเลยนะสุขภาพแข็งแรง ใครมาคุยผมหน้าบ้านผมวะผมเรียกหน่วยคอมมานโดมาดีกว่าวะ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
เฮ้ยอันต่อไปเลยอันนี้อยากกินมากใครแบบสายลอดช่องอ่ะวุ้นกะทิลอดช่องไทยโอ้โห ขอบคุณมากสายขนมไทยนะต้องกราบแทบเท้าเลยเพราะผมชอบมากเลยพวกแบบลอดช่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้เลยตัวนี้พี่ดูนี่โอ้โหดอกไม้ นี่ หอมกะทิแบบว่าควันเทียนมากอ่ะ เฮ้ยเขายัดลอดช่องมาให้ด้วยว่ะคุณดูดิมันมีลอดช่องอยู่ข้างในด้วยนะ ตัวลอดช่องข้างในมันจะหนึบๆเว้ยข้างนอกจะเป็นวุ้นแบบดึบๆแล้วหอมใบเตยหอมอะไรเงี้ย ผมว่าทุกคนต้องคิดถึงเขียงแน่เลยแล้ววันนี้ผมเขียงผมมาอัปเกรดแล้วไปเรียนหนังสือมาจากเขียงสแตนเลสวันนี้ผมอัปเกรดไปเป็นเขียงไม้มะเกลือคุณโคตรดีเป็นแบบกันเชื้อราแบคทีเรียนะซื้อมาเนี่ยจาก Shopee เพื่อแบบคลิปมันจะดูแบบน่ากินนะเวลาเขียงมันเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมวันนี้ดูน่ากินขึ้นใช่ไหมใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอันนี้ด้วยโอ้ขอร้องเลยเดี๋ยวแม่งขวางทางว่ะใครเคยกินต้นคริสต์มาสบ้างแต่นี่เป็นมาการองแล้วก็มีแบบครีมครีมอยู่ด้วย กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมวอ่ะยอดต้นคริสต์มาสก่อนแล้วกันนะ ไว้ช็อกโกแลตกลิ่นส้มใครว่าผมตัดไม้ทำลายป่าก็เชิญนะผมกินหมดอ่ะต้นไม้อ่ะนี่ ต้นคริสต์มาสโคตรอร่อยมีอมเปรี้ยวๆเบาๆเหมือน fruity นิดนึงนะแล้วก็ตัวกมาการองอ่ะเซเว่นก็ทำดีอยู่แล้วกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หนึบๆอะไรเงี้ยคุณ จะแปะแล้วกันกลิ่นมันจะบอกแบบ fruity เหมือนดัชมิลสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นแบบสายขนมถุงหน่อยป่ะ โรลเลอร์โคสเตอร์กลิ่นหมึกแซบโอ้โห พี่ดู นะขายลมหรือเปล่าเนี่ย คุณเฮ้ยว่าไม่ได้ว่ะรสชาติมันดีว่ะ ใครชอบแนวแบบว่าเลรสปลาหมึกย่างอะไรเงี้ยผมว่ามันเข้าท่าแต่ว่ามันเป็น texture ของโรลเลอร์โคสเตอร์ไงคือถ้าเขาทำแบบแผ่นมันฝรั่งทอดกรอบเขาดีมากอยู่แล้ว แล้วเสียงชัดไหม เพราะวันนี้ผมใช้ไมค์ที่มินิไมค์ DJI โหตัวนี้พันต้นๆเองคุณแล้วคือมันอันเล็กไงเวลาติดตามเสื้อจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นน่ะแล้วคือถ้าบางอันมันใหญ่อะมันใหญ่แล้วมันดูแบบว่าติดไมค์ wireless อะไรเงี้ยแต่นี่มันอันเล็กแล้วคือมันเก็บเสียงได้ดีมาก อาหลิวกินผักชีเว้ยกินผักชีเหรอปกติผมไม่ชอบกินผักชีเท่าไหร่นะบุกกินผักชีชิมดูดิ นี่ โหแล้วติดเขียวด้วยเนี่ย เขาจะออกแนวถั่วๆหน่อยเนาะครีมมันๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไอ้ซอสงานี่เลยแต่ว่ามันจะมีกลิ่นผักชีที่แบบลอยอยู่บนข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกนั่นอร่อยดี อุ๊ยสายดื่มอย่างพวกเราเนี่ยวันนี้เขามาแล้วนะฮะไร่ทิพย์ ถั่วลิสงหอมเจียว เห็นไหมผมได้ใช้เขียงทีแล้วอมซองเล็กๆอย่างนี้คุณเอ้ย เฮ้ยโอ้โห หอมเจียวอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบเต็มๆเลยนะไกลๆเลย เห็นปะจีนนี้พี่ว่าเป็นไง อันนี้ไม่มีรสชาตินะต้องอย่างนี้เลย ถั่วลิสงอะแหละแล้วก็มีหอมเจียวอย่างเงี้ยแหละเหมือนกินแบบว่าหอยนางรมทรงเครื่องอ่ะเดี๋ยวมันไม่ถึงหอยนางรมหรอกนะ อร่อยดีนะแต่ผมว่า ต้องใช้ช้อนตักอ่ะคือหอมเจียวมันเม็ดเล็กเว้ย 7.5 แล้วกันถ้าใช้ผมว่าเอาไปผสมกับเมนูอื่นอะไรเงี้ยที่ต้องใช้ทั้งถั่วและหอมเจียวคือเมนูอะไรวะแบบโรยบนยำอะไรอย่างเงี้ยหรอก็เข้าท่าดีนะมันผสมมาให้อ่ะสตรอเบอรี่คริสต์มาสชีสพายโอ้โห ขออนุญาตนะ ตักลงไป นะโอ้โหเข้าร่องช้อนพอดีเลยว่ะโอ้โหมันเป็นเยลลี่อีสีแดงเป็นเยลลี่เว้ย แล้วก็มี3 layer มีคุกกี้น่าจะเป็นครีมชีสเยลลี่แล้วก็เป็นไอเนี่ยแหละ ก็อร่อยดีอ่ะมันแบบครีมบนหน้าเค้กอ่ะคือใครชอบแบบคุกกี้บดครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยดีนะ ใครชอบแนวเนี้ยซื้อได้ผมว่าไม่น่าเกลียดเอาไปครับ7แล้วกันคือมันก็แบบรวมๆมานะบราวนี่ดูไบพิทาชิโอผมแกะให้ดูเลยอุ้ย ช้อนรูปหัวใจครีมพิทาชิโอแล้วก็เป็นน่าจะเป็นบราวนี่นะด้านบนเป็นแบบเหมือนผง โกโก้อะไรเงี้ย เฮ้ยข้างบนเป็นช็อกโกแลตเว้ย กรอบๆเฮ้ยมัน crack นี่มัน crack ดูหรูๆเลยนะเว้ยโหดูช็อกโกแลตดิโคตรหนาเห็นคุณฟ้าป่ะเฮ้ยมันเอาจริงนะเนี่ย
Da di di da da.
มันข้างบนมันเป็นผงๆโคตรอร่อยเฮ้ย10จานนี้คือที่สุดเลย จากอันดับคืออันนี้อันดับหนึ่งเลยเฮ้ยไปหาเลยนี่ เฮีย ของจริงว่า สุดยอดสุดยอดจริงๆแบบสุดยอด พุดดิ้งนมสตรอเบอรี่กลิ่นคุโรมินี่คุณดูดิมันลอยอยู่เนี่ยเท่งเม้งอยู่เนี่ยผมลองชิมดูก่อนแล้วกันนะ นี่ด้านบนเห็นปะเหมือนขนมอีอ่ะขนมอีอ่ะขนมจีน <laughs> ขนมอีคนจีนนะคุณ นมสตรอเบอรี่เมจิเห็นไหมเห็นไหมด้านล่างมันมีพุดดิ้งด้วยนะผมตักดูเนื้อคุโรมิสีชมพูนี่ ตายเลยอันนี้อร่อยอร่อยแน่ ผมมันสดชื่นอ่ะ9อร่อย ผมอยากกินคุโรมิมานานละ ไดฟุกุอูจิมัทฉะคุนาฟ่าไดฟุกุยัดไส้ด้วยคุนาฟ่าแล้วเป็นของญี่ปุ่นโอ้โหนี่มันรวม3ประเทศเลยปะเนี่ยดูดิมันดูญี่ปุ่นมากแล้วสีมันแบบเขียวอันนี้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนไปญี่ปุ่นเลยแล้วแบบไปซื้อขนมข้างทางอ่ะดึบอุ้ยมันนุ่มมาก นุ่มมากนุ่มมากผมขอกินดีกว่าอันนึงนะ มัทฉะแรงมากติดขมเลยแล้วก็มีแบบผสมคุณฟ่าเล็กน้อยกรึบกรับ เนี่ย ไส้เป็นอย่างนี้คุณมัทฉะเซเว่นที่เขาใช้มัทฉะแท้จากเชียงรายหรือว่าเนี่ยมันขมจังวะ สนิเกอร์สตรอเบอรี่ flavor เอาจริงว่าสนิเกอร์ผมไม่ค่อยได้แบบซื้อกินเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแบบแคลอรี่มันโหดมากอ่ะนี่แท่งเนี้ยประมาณ200แคลแล้วเนี่ยแท่งเนี้ยแค่เนี้ยเนี่ย นี่คุณดูดิ โอ้โหข้างในแม่งแบบเฮ้ยครึ่งเดียวกูกินไป100แคลเลยเหรอเนี่ยผมได้ให้ใช้เขียงเลยนะ ภาพสวยภาพสวย กลิ่นสตรอเบอรี่แบบป๊อกกี้สตรอเบอรี่อะคุณ เนียนแน่นมาก แล้วกลิ่นสตรอเบอรี่ก็ชัดมากอ่ะ10แล้วกันนั่งไม่มีอะไรลดทอนได้นะตัวนี้มันสุดยอดแล้ว นี่เซเว่นมี SaltCola กลิ่นแบบโคลาต่างประเทศนะมันจะแบบว่าแทงเข้าจมูกนิดนึงอ่ะ โอ้โหเป็นโคลาที่แบบโคลาจริงๆอ่ะเคยกินแบบโคลาจริงๆที่ไม่ใช่เป๊ปซี่กับโค้กอ่ะอร่อยสดชื่นเว้ย1กระป๋องอยู่ที่ประมาณ70แคลเพื่อใครเบื่อเบื่อเป๊ปซี่นะแบบอยากหาน้ำหวานสัก70แคลกินเข้าไปนะเป็นทางเลือกที่ดีนะ 9.5 โหมันเหลือแต่ของเวฟแล้วมันเหลือของเวฟประมาณ4อันคนอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะ แซนด์วิชเครปไก่หยองสาหร่ายคือ ข้างในมันมี2อันเท่านี้นี่มี2อันแบบนี้ เนี่ยอันเล็กๆมันเป็นเครปแต่ว่าตอนเวฟกลิ่นเครปแบบชัดมากไม่รู้ว่ามันผสมแป้งยังไงให้กลิ่นเครปมันชัดขนาดนี้นะด้านในเป็นไส้ไก่หมูหยองแบบนี้แหละแต่กลิ่นเครปแบบชัดมากโอ้โหน้ำมัน หวานหวาน แล้วก็ไก่หยองพริกเผาผมว่าผมน่าจะเวฟแล้วแข็งไปอ่ะมันดูแข็งมากเลยแต่โดยรวมรสชาติโอเคเหมือนกินเครปหมูหยองพริกเผาอย่างนั้นเลย6แล้วกัน ว้า มันทิปปิ้ง มันทิปปิ้งนี่เหมือนภาษาอังกฤษป่ะเฮ้ยแต่ผมชอบหน้าปกมันมากเลยอ่ะคือฟอนต์มันสวยมากเลยฟอนต์เป็นมิตรกับคนใช้บริการมากเลยข้างในเป็นแบบ6ลูกอย่างนี้ วิแล้วหอมมากให้มาเป็นแบบลูกๆแบบนี้เลยนะทุกคน หนึบหนึบข้างในมีข้าวโพดอยู่ด้วย ถ้าใครแบบชอบกินนะแบบมันเป็นเหมือนขนมไทยอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบปิ้งเข็นกับกล้วยปิ้งอ่ะ9แล้วกันอร่อยแล้วฟอนต์สวยด้วย triple cheese พิซซ่าเซเว่น เฮ้ยทำถึงมากอะคุณคือชีสเชิ้ตอะไรเขาแบบเป็น triple cheese ก็คือ3ชีสอะดูดีดูดีมาก มันคือรสชีสเลยเว้ยมีความแบบเปรี้ยวๆมะเขือเทศนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนมันจะเน้นความหอมของชีสทั้งแบบ triple cheese ก็คือ3ชีสน่าจะเป็นมอสซาเรลล่ามาสซาเรโลแล้วก็มาสซาเลเม่นะ ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะเอาไปครับ9แล้วกันอร่อยอร่อยตรงนี้อร่อยเลย บะหมี่ต้มยำหมูเด้ง บะหมี่ต้มยำหมูเด้งคุณ เขาให้น้ำพริกกากหมูมาด้วยนะน้ำพริกกากหมูแม่แอลอ่ะ เฮ้ย น้ำพริกกากหมูโอ้เยอะอยู่นะ แบบนี้ผมว่าน่ากินมุมนี้แม่งน่ากินว่ะใช้ได้วะคือกลิ่นต้มยำอะไรเงี้ย มันถึงนะมันแรงมากเลย อ่ะคุณดูหมูเด้งดินี่มันขนาดนี้น่ากินอยู่มาครับ อร่อยเนี่ยมีหมูส่งหมูสับด้วยนะเส้นอะดีเส้นคล้ายๆแบบเส้น ข้าวซอยเหมือนเส้นข้าวซอยเว้ยแล้วก็รสชาติหวานเปรี้ยวมีเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่แรงเค็มนัวติดหวานคือแบบหมี่แห้งมันจะติดหวานนิดนึงนะแล้วก็มันจะมี texture ความกรอบของไอตัวกากหมูเฮ้ยอร่อย ต้มยำจริงๆว่ะนะความป่งความเปรี้ยวอะไรเข้ามาว่ะ จังหวะโดนกากหมูคือกรอบเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเฮ้ยอร่อย เฮ้ยตัวนี้ทำถึงเว้ย เด้งเด้งหนึบเด้งหนึบเอ้ยอันนี้หมูเด้งของแท้ว่ะ10จบเลยตัวนี้ของแท้ว่ะ หมดแล้วนะทุกคนวันนี้จัดอันดับกันนิดนึงแล้วกันแต่อันดับนะไม่ได้จัดอันดับอันดับหนึ่งผมให้พิทาชิโอไอตัวที่มันเป็น3ชั้นนะไอพิทาชิโอที่เป็นรูปดอกหัวใจอันนั้นอันดับหนึ่งเลยนะอันนั้นต้องไปลองอันดับ2เหรอส่งผมให้บะหมี่แล้วกันไอจริงเป็นอันดับหนึ่งได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพิทาชิโอมาตัดหน้าไปนะอันนี้คุณเป็นอันดับหนึ่งเลยอีบะหมี่ต้มยำแห้งเลยเนี่ยคุณสุดยอดมากอันดับ3นะวุ้นกะทิลอดช่องรู้แต่อันนี้บางคนไม่ชอบกินวุ้นกะทิเนาะแต่ว่าอันนี้อร่อยจริงอ่ะคุณไปลองเถอะนะใครตอนนี้กำลังจะออกไปเซเว่นใช่ไหมอย่าลืมใส่กางเกงในไปด้วยนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็น กันหมดนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับทุกคน